สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านนะครับ มีพระบ้านสวยๆราคาแบ่งปันไหมพี่ทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเหมือนเดิมครับ ทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครับผม หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ได้ครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอแล้วครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมาในราคาแบ่งปันอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบทุกรายการครับผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ มาเริ่มรายการที่สิบสามครับ เหรียญกลมใหญ่หลวงปู่โต๊ะครับ พี่ๆท่านใดที่ตามหาอยู่ก็มาจัดได้เลยนะครับ หมายเลขสิบสาม ร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขเก้าพระสมเด็จครับ หมายเลขเก้าร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขแปดพระเนื้อผงหลวงปู่ทิมครับ มีสภาพเก่าๆเลยครับอันนี้ นี่หมายเลขแปดร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขหนึ่ง เหรียญครูบาศรีวิชัยครับ ถ้ารูปไม่ชัดยังไงหรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมทักไลน์มาหาผมได้นะครับ นี่หมายเลขหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสี่ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ นี่หมายเลขสี่ร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียก กันหาชาลีหรือเปล่านะครับ อันนี้ พร้อมตลับครับ นี่หมายเลขสิบห้า ร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่พระลีลาข้างเม็ดเนื้อดินครับ นี่หมายเลขสิบสี่ร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับ นี่หมายเลขสิบเอ็ดร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองพระปิดตาหลวงปู่โตะครับ นี่หมายเลขสองร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสอง หนุมาน หลวงปู่ทิมหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับอันนี้ หมายเลขสิบสองร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสามพระสมเด็จครับผม หมายเลขสามร้อยห้าสิบครับ ไปเป็นหมายเลขหกพระสมเด็จเหมือนกันครับ หมายเลขสิบหกร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด พระเจ้าเจ็ดพระองค์ไม่รู้กุไหนนะครับอันนี้ หมายเลขสิบเจ็ดร้อยห้าสิบครับ ไปเป็นหมายเลขเจ็ด สลิกาคู่ ผมว่าน่าจะใช่ของครูบากิษณะนะครับอันนี้ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม หมายเลขเจ็ดร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขหก พระปิดตาไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับอันนี้ นี่หมายเลขหกร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบพระหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่ครับ หมายเลขสิบร้อยห้าสิบครับ ต่อไปเป็นหมายเลขห้า เหรียญหลวงพ่อกวยครับ หมายเลขห้าร้อยห้าสิบครับ สำหรับวันนี้พี่ๆท่านใดอยากดูรูปเพื่อเพิ่มเติมหรือว่ายังไงก็แอดไลน์ผมมาได้ครับหรือว่าจะสายด่วนสายตรงมาก็ได้นะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณครับ